อันนี้คือใส่งานปกติเลยครับ ก็ผมก็วิ่งเส้นนี้เป็นประจำนะครับบรรทุกน้ำ200ก็แพ็คนะครับพี่น้อง น้ำก็ยังอยู่บนรถเหมือนเดิมนะครับ เต็มทั้งในหน้ารถ เต็มมาเลยครับมองนั่งนั่งไม่ได้แล้วพี่น้อง นั่งได้แต่ผู้ขับครับคนเดียวครับผม นี่ก็วิ่งอยู่ประมาณ70-80ครับพี่น้องมาเรื่อยๆครับ ถามว่ารถมันโยกเยกบ่มันก็นิดนึงครับก็บ่ถือว่าหลายครับแล้วแต่สภาพถนนนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ modify อิหยังเลยนะครับยังเป็น ช่วงล่างเดิม เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ก็เส้นนี้ผมก็วิ่งประจำนะครับแต่ใส่แล่นขนน้ำประจำนะครับ ถ้าถามผมว่าการขับขี่เป็นจั่งใดครับ ผมว่ามันก็โอเคนะครับอัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับเป็นตัวใหม่ผมว่ารอบมันก็มาค่อนข้างที่ จะไวกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อัตราแรงบิดก็ให้มา350นิวตันเมตร แต่ว่า มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับมันก็พุ่งดีนะครับ และการประหยัดน้ำมันนี่ถือว่าประหยัดมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็ใส่น้ำมัน B10 นะครับพี่น้อง ใช้น้ำมันดีเซลนะครับดีเซล B10 นะครับ ไบโอดีเซลเนาะเพื่อนนะครับนี่ B10 เพราะว่าหนึ่งราคาก็ย่อมเยานะครับราคาถูกนะครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับก็เป็นเครื่องเดิม ช่วงล่างเดิมก็ใช้ได้ประมาณนี้ก็จะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้อง จะออกรถออกหยังนะครับ อยากจะรู้ว่ามัน การขับขี่การบรรทุกเป็นยังไงนะครับ อันนี้เกียร์6เลยพี่น้องเบิ่งเลยให้เบิ่งครับขึ้นเนินสะพานนะครับ ผมกับนี่ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ มันก็บอกให้ทดเกียร์นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ทันได้ทดนะครับทดลองนะครับ มันกับ <laughs> ก็ขึ้นได้อยู่ครับแต่ว่ากับปกติก็ต้องลงเกียร์แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายช็อตรีวิวให้พี่น้องเบิ่งสิครับ ก่อนจบคลิปนะครับจะได้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะมีคลิปอีหยังอ่ะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมก็ เว้าบ่ค่อยเก่งดอกพี่น้องก็ให้พี่น้องกดติดตามให้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งประมาณส่ำนี้กันนะครับ จังไดก็ฝากกันด้วยครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม